ทนายเดชาซัดม้าอรนภา สมควรแล้วถูกปลด ชี้ปากเสียไร้จรรยาบรรณ ทนายเดชาจวกม้าอรนภา ปมด่าเด็กแรง เผยสมควรแล้ว หลังยุติทำหน้าที่พิธีกรรายการดัง ชี้ไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นนักจัดรายการ เป็นประเด็นร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ม้าอรนภาโดนกระแสชาวเน็ตต่อต้าน เนื่องจากไปคอมเมนต์เรื่องการออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาว่า นอนแหกจุดๆๆอยู่บ้านไป ไม่ต้องมาเรียน เด็กเปรต และถูกกระแสกดดัน จนเจ้าตัวต้องประกาศยุติการทำหน้าที่พิธีกรรายการต่างๆ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายความชื่อดัง ได้โพสต์คลิปลงบน เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ พร้อมแคปชั่นว่า สมควรแล้วครับที่คุณม้าอรนภาโดนปลดจากพิธีกร เพราะปากเสียไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นนักจัดรายการ โดยคลิปดังกล่าว ทนายเดชากล่าวว่า สมควรเป็นอย่างยิ่ง อายุก็มากแล้ว ไม่สมควรที่จะเป็นพิธีกรไม่สมควรที่จะเป็นบุคคลที่จะมาจัดรายการทางสถานีโทรทัศน์ สมควรแล้วที่โดนปลด เพราะถ้าไม่ปลดช่องทีวีดังกล่าวก็จะโดนแบนสปอนเซอร์ เพราะเรื่องนี้มันเลวร้ายมาก การด่าเด็กด้วยถ้อยคำหยาบคายเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก การเป็นพิธีกรรายการทีวี ไม่ใช่มีปากก็พูดอะไรไปเรื่อย ยังมีอีกหลายคนนะ มีปากก็พูดไปเรื่อย ระวังนะจะโดนแบนสปอนเซอร์ แบนช่องไม่ได้ หลายคนที่ชอบด่าเด็ก เช่นด่าเจนนี่ ด่าทุกวันทุกวัน ระวังจะโดนแบนสปอนเซอร์ เอาเรื่องส่วนตัวของเด็กเก่า เรื่องครอบครัวต่างๆมาด่า การด่าเด็กด่าเยาวชน ผมถือว่าเลวมาก สมควรแล้วที่โดนปลด ทนายเดชากล่าวทนายเดชากล่าวต่ออีกว่า คนแบบนี้เราไม่ควรเอามาจัดรายการ มันไม่ได้เป็นแบบอย่าง ไม่มีมารยาท ไม่มีจรรยาบรรณของคนที่จะจัดรายการ และก็ผิดกฎหมาย เป็นเรื่องที่แย่มาก สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ การมาด่าแบบนี้ก็เท่ากับซ้ำเติมไป เพราะฉะนั้นใครที่จะเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ ไม่ใช่ว่ามีปากก็พูดไปเรื่อย ระวังให้ดูกรณีนี้ไว้ จรรยาบรรณสะกดเป็นไหม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ